มารอเบิ่งกีฬา
โอ้ยว่าสิใส่เสื้ออุ้งอิงมาย่านเขาว่าเป็นบ้า
โยอุ้งยิงไปเบิ่งอันนั้นไปเบิ่งหมอลำอันนี้มาเชียร์ฟุตบอลใส่เสื้ออุ้งยิงเขาก็สิว่าแปลกประหลาดก็ได้
อนุบาลสามอย่าเยอะครับอย่าเยอะ
กี้ กี้
เร็วๆครับ
กี้
แต่งตัวเร็วๆเป็นแค่นักกีฬาแต่งตัว
นี่กี้ อ้าวนั่งถอนหญ้าแล้วนักกีฬา
มันไม่ใช่ครับ
ไง ทางนู้นเตรียมตัวลงสนามแล้ว ระวังระวังระวังหมดพลังก่อน
108 ปีสังขาวิทยาคม จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ สีเขียวพบสีม่วง สีที่เป็นผู้ชนะวันนี้ก็จะมี3คะแนน
เอ้ย
ใครมีคะแนนมากก็จะเป็นแชมป์ในปีนี้ เป็นการแข่งขันแบบพบกันหมด แล้วนับคะแนน
ยังอ้าย
เลิศด้วย ปีนี้เราจัดแบบนี้แล้ว มีผลดีผลเสีย
มือโกจับแม่นแท้
ให้เห็น นะครับ ก็ปีต่อไปเราจะคงรูปแบบเหมือนเดิม
เออ
คือเป็นการแข่งขันแบบมีการชิงชนะเลิศ
หนูดูลูกบอลด้วยว่ะ
เอ้า
แย่งกันเอง ได้เตะโดนกับเขาบ้างไหมนั่น มองลูกบอลด้วย
นักกีฬาที่ไม่ได้ทำการแข่งขันคุณครูก็บริหารจัดการนำไปซ้อมกรีฑาได้นะครับ ส่วนนักกีฬาที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันให้นั่งที่ม้านั่งสำรองนะครับ เพราะว่าสนามกรีฑา อาจจะมีสีหรือนักกีฬากรีฑาฝึกซ้อมคุณครูก็ดูนักเรียนของตนเองด้วยนะครับว่านั่งที่ม้านั่งสำรองหรือไม่นะครับไม่ใช่ให้นักเรียนไปวิ่ง นะครับ
อ้ายเมื่อก่อนนี่ก็เก่งเกิน
จะทำให้กีดขวางการเล่นได้ครับสีม่วงครับอนุบาลไปนั่งครับ ไม่ต้องออกมายืนดูครับ ป.1ด้วยครับสีเขียวนั่งที่ม้านั่งสำรองสีเขียวและสีม่วง ผู้ตัดสินดูด้วย ให้นักกีฬาไปนั่งที่ม้านั่งสำรองครับ ถ้าไม่นั่งก็ไม่ต้อง ให้เล่นนะครับให้หยุดเล่นการเล่นไว้ก่อน
นิกกี้ไปนั่งลูก
ลีกต่างๆนะครับเขาก็จะมีที่นั่งให้นะครับนักกีฬาก็ต้องอยู่ในที่นั่งนะครับไม่ใช่เดินออกมานะครับ เขาฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ ให้ปฏิบัติตามนี้นะครับเพื่อสะดวกทุกฝ่ายนะครับ
โอ้ย ฟังเข้าฟังเข้าฟังฟังเข้าเลย เออ เอ้ย
ยังไม่
ยืนรอยืนรอ อ่ะดูลูกบอลลูกดูลูกบอล เอารอข้างหลังเชฟรอข้างหลัง
ไม่ออกเพราะถ้าให้วิ่งเข้าไปนักกีฬา ทีมของท่านจะเป็น8คนทันที เกินนะครับเกินจำนวนที่ให้เล่นนะครับ คุณครูที่ฝึกกรีฑา ประชาสัมพันธ์ถึงคุณครูที่ฝึกกรีฑานะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงคุณครูที่ฝึกกรีฑา เวลาท่านฝึก ท่านควรฝึกให้ถูกต้องตามหลักการวิ่งจริงๆนะครับอย่าวิ่งทวนเข็มอย่าวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าท่านวิ่งตามเข็มนาฬิกาเดี๋ยววันแข่งขันจริงนักเรียนจะวิ่งเหมือนที่ท่านสอนนะครับแล้วก็จะเป็นการวิ่งที่ผิด นักเรียนจะวิ่งย้อนกลับไปคืนไม่ได้นะครับ เวลาเราฝึกวิ่ง ต้องวิ่งให้ไปในทางทิศทางที่ถูกต้องนะครับเส้นชัยอยู่ด้านไหนก็ให้วิ่งไปด้านนั้นอย่าวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้วิ่งทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ยังว่า
เดี๋ยวเวลาแข่งจริงก็วิ่งไปคนละทาง
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอ้าวเตะไปเลยวิ่งวิ่ง
ต้องวิ่งให้ถูกนะครับ เดี๋ยว วันจริงแล้วก็จะ
จับโกได้ไหม
ก็จับได้ค่ะ
จริงเหรอ เชฟเตะไปข้างหลังลูก
ยังบอลลูกเอ้านิกกี้อย่าเตะไปแต่ข้างโกตัวเอง
ตอนในครึ่งแรกก็เหลืออยู่ประมาณ3 นาทีนะครับ
ไปเอ
เหลือประมาณ3 นาทีนักกีฬาก็ต้องเร่ง
เก่งเก่งเก่ง
นะครับเร่งเกม แล้วนะครับต้องขึ้นมาช่วยกันเล่น ต้องขึ้นมาช่วยกันเล่นครับ ไม่งั้นเราก็ไม่มีเกมที่สมบูรณ์ ไปยืนเสียตำแหน่งอยู่2 คนอย่างนี้นะครับ เราต้องขึ้นมา
เก่ง
เสียตำแหน่งไป2 คนแล้วก็บุกเขาไม่ได้ ประตูก็สามารถออกมาเล่นได้เป็นเหมือนกองหลังอีกคนหนึ่ง นะครับดูเกมว่าลูกมันหลุดมาเราก็ออกไปเตะได้ไม่ใช่มาอยู่แต่ในประตู
จับก่อนลูก
มายืนเฝ้าหน้าประตู
เก่งเก่ง
ครับ ประตูก็ออกมาเล่นเป็นเหมือนกองหลังเป็นลิเบโร่อีกหนึ่งคน เนี่ยประตูอนุบาลเนี่ย
เก่งมากเลยอ่ะ
ถึงว่าประตูอนุบาล3เนี่ยเสื้อแดงเนี่ยเก่งมากนะครับวิธีการเล่นถูกต้องเลย นี่ออกมาเล่นแบบนี้นะครับเห็นลูกมาก็วิ่งออกมาเล่นนะครับไม่ใช่ยืนรออยู่แต่หน้าประตู
น้ำฝนขึ้นมาอีกลูกขึ้นมาอีก เอาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาอีก
น้องอะไรเสื้อแดงๆถือว่า
อ้าวไปเลยเช็ดยืนไปแล้วอ่ะ
มี กลยุทธ์มีเทคนิคในการเป็นผู้รักษาประตูดีมากการยืนตำแหน่งดีครับนี่ออกมาเล่นนะครับเยี่ยมเลย ประตูป.4 ต้องดูนะครับนี่ ประตูป.4 ต้องดูประตูอนุบาลนะครับ พี่ป.4 ต้องดูน้องอนุบาลเนี่ยเสื้อแดงนะครับนี่ดูเขาเล่นนะครับประตูเขาเล่นยังไง
ยิง เอ้ ยเก่งจังเลย
นะครับป.4 ยังเทคนิคสู้น้องไม่ได้เลยนะครับ การยืนปิดมุม การอ่านเกม นะครับ
ดักบอลลูกเออ
ถือว่าดีเลยครับ น้องอนุบาล3เสื้อแดง เป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดนะครับ ถ้าฝึกอีกนิดนะครับเดี๋ยวขึ้นป.1 มาคุณครูธนาจะฝึกให้ นะมาฝึกประตูอย่างเดียวเลย
ยิง นอกเขต
ออกมาจับนอกเขตคุณครูต้องบอกด้วย
ลูกโทษ เอ๊
ไม่เป็นไร อ๋อตั้งกำแพงสีม่วงตั้งกำแพง บางทีเขตมันมองไม่เห็นนะครับมันไม่ชัดเส้นมันไม่ชัดเพราะมันแข่งมาหลายวันแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะตีเส้นอีกหน่อยมาลูกมา พี่บอกน้องด้วยหันหน้าก็หาลูกบอลลูกหันหน้าก็หาลูกบอล หันหลังมองไม่เห็นครับลูกบอลไปทางไหนเราจะได้ เดี๋ยวผู้ตัดสินเคลียร์บอลลูกอีกลูกหนึ่งออกมาก่อน สีม่วงเล่นได้เลยแบบนั้นแหละ
เอ้ย
ผู้ตัดสินแจ้งหมดเวลาครึ่งแรกครับ โอเคได้แล้วนะครับ
ถ่ายไม่ได้เลยมองไม่เห็นเลย
มันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ มันย้อนแสง ขึ้นไปรอข้างหน้าเลยลูก เฮ้ยสีเขียวไปนั่งที่ลูก เออ มา
ไปดูบอล เล่นเล่นเล่น
มามามาอยู่ตรงนี้ ไตตันไตตันพี่ไตตันมานี่ ไตตันไตตัน มาแล้วลูกมา
ทานแยกออก
ไปลูกสู้ๆ
แยก
ไปพักลูกไปพักก่อนไอ้ หนูมานี่ ไม่แต่ว่า
สีเขียวไปรอบอลลูกไปรอบอล
ไม่ต้องลงก็ได้ไปเลย
เอาบอลเลยยิง เออเตะเตะเตะไปลูก ไป ไป
เร็ว
ไปเออ
ออกธันวาออกจากเพื่อน
ไปเออไป ยิงยิงยิงลูกยิง
ดูดูดู
เฮ้ยเราแย่งฟุตบอลเอาฟุตบอลเลยเอาเลย
อย่าดูครู ดูฟุตบอลอย่าไปดูครู
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยแย่งบอลแย่งบอล
เร็ว
เอากลับมาเอากลับมาลูก
แยก
เอากลับมาไปเอากลับมาสีเขียว เออ
ธันวา
ไปลูก
เร็ว
เออไปสีเขียวสีเขียวอย่ารอ แย่งเลยลูกแย่งเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีกสีเขียว สีเขียวลูกเข้ากอเข้ากอเข้ากอกอให้ได้แย่งโอ้ย
เข้าไป
เออไปไปไปลูกไปไปยิงยิงโอ้ยออกก่อน
อาเชฟยืนรอตรงนั้นแหละ
รอฟุตบอลเลยลูกไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอยู่ที่สีม่วงลูก
ธันวาธันวาแยกกัน
อยู่ที่สีม่วงลูก
แยก
เข้าไปเชฟเข้าไป
เอามา
ไปเลยเลย
เฮ้ยเตะถูกข้างลูก ไม่เอา เอามือกอจับลูกจับเออ ไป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 เลยไปเลยไปเลย ยิง เฮ้ยเฮ้ยลุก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 
เอามองลูกบอลเอา
เออเออไปสีเขียวไป
แย่งแล้ว
ไปไปไป ยิงยิง โอ้ยยิงใส่กรอบพอ
เลยวิ่งตัวร่วมคุณยาย
เชฟวิ่ง เลยแล้วจะดิ้งยัง
ธันวาไม่ต้องวิ่ง
จังลิงนะ
เอาไปจำกับเจ้า
เอามือจับ อันนั้นเอามือจับ
โอ้ยมาแต่เล่นไม่ได้นะเดี๋ยวเอาออกเด้อ
มองบอลมองบอล
เอ้า
เอาเชฟวิ่งแล้ว
วิ่ง
เอาสีเขียวแย่งบอลเลยลูก
เอาแล้ววิ่ง
เอามาวิ่งไปกอไปกอกอทางไหน อ้ายเกือบหลุดตูด
ทำไมไม่ตามบอลเรา
สีเขียวเอาบอลลูกเอาบอล
มองเชฟมอง
เอาบอลลูกแย่งบอลเลย
อันนั้นก็ไม่
ธันวาดูบอล
กล้าแย่งเข้ามา ไอเชฟเขาไม่
ไปไปไปแย่งแย่งลูกแย่งแย่งแย่ง
เอาวิ่งมาแล้วเชฟ
เอาเลย ไปกอไปกอลูกไปกอ
เตะให้แรงๆเร็วเร็วเร็ว
ไปกอลูกดี แล้วแล้วแล้ววิ่งไปกอวิ่งไปกอลูกยิงไปเลยเอาไป
ธันวา บอกให้รอออกบอล
ไอเชฟไปข้างหลังลูก
เอ้ย
เชฟเร็ว
อ้าวเตะไปข้างหลังเออไปไป
เอาวิ่งเร็ว
ธันวาแล้ว เออ
เตรียมเลยเตรียมมาบอลนะ
ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้น
ลุกขึ้นเชฟลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ๊ย
ดูแล้วโอกาสทำประตูมีครับแต่ว่านักกีฬาใช้จังหวะไม่ถูก
เตะเลยเตะเลยเตะเลย เตะเลยเริ่มเกมแล้วลูก
timing ไม่ดี นะครับ ลูกควรยิงก็ไม่ยิง
เอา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 ลูกเอา
แต่เลี้ยงเลี้ยงก้มหน้าก้มตาเลี้ยง
เอาไปกอไปกอไปกอ ไปกอเอาเตะเข้ากอเลยเตะเข้ากอเลยเตะเตะ
เอาละครับ สำคัญครับ น้องเล่นดีด้วย
เอาเร็ว เอายังไงเลยเอา
ขึ้นไปตามเพื่อนเลยสีเขียว
เร็ว เอาเชฟเตะเลยลูกเตะเลย
เตะเตะเข้ากอลูกเตะเข้ากอ อ้าย
เอาเชฟ
เอาแล้วแล้วแล้วอ้าสีเขียวเอาบอลให้ได้ลูก เอาไป เอาไป ไปไปสีเขียวเข้ากอเข้ากอให้ได้นะเข้ากอให้ได้นะ อ้าย
สัญชาตญาณโก
เอาสีเขียวเอาลูกเอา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 ลูกลูกอย่ายืนเออไปไป
แจ้งผู้ตัดสินนะครับทุกสนาม
เอาสีเขียวเอาเลยเข้ากอเข้ากอลูกเตะเข้ากอไม่มีมือกอแล้วเตะ
หมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งหลังครับ
เอ้ย
เห็นไหมเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเลยกลับตัวได้ด้วย
เขาฉลาดเขาฉลาด เขาวิ่งสีเขียวอ่ะเขาฉลาด